สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกินน้ำพริก วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำน้ำพริกปลาป่นครับไปทำน้ำพริกปลาป่นด้วยกันครับ วันนี้ปลาย่างลมควันที่ผมใช้นะครับนั่นก็คือปลาขาวแล้วก็ว่าปลาสร้อยนะ แต่ที่สำคัญมีไข่ด้วยเห็นไหมคุณเนี่ยฮะตัวกำลังน่ารักเชียว ไข่เต็มท้องเลย ทีนี้เราก็ต้องทำการโขลกซะก่อนนะจ๊ะ ถ้าคุณซื้อมาแล้วมันมีความชื้นนั่นนะครับ คุณก็นำไปตากแดดก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาป่นแบบนี้นะ โขลกได้เลย ในกรณีที่บ้านคุณมีเครื่องปั่นนะครับ ที่สามารถปั่นแห้งได้เนี่ย คุณก็ใช้เครื่องปั่นได้นะครับ โขลกต่อจนหมดเลยนะครับ ทุกคน ตัวเนี้ยแม่ผมชอบเอาไปโรยข้าวด้วยนะ ปลาป่นเนี่ยครับ กรอบดีจัง <laughs> เมื่อเราโขลกปลารอบแรกเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้จะต้องทำการล่อนซะหน่อยนะครับ ใช้ตะแกรงแบบนี้นะครับ ล่อนเลยครับ ถ้าบ้านคุณมีเครื่องปั่นของแห้งนะครับ ใช้ตัวนั้นก็ได้นะ ส่วนที่ไม่ละเอียดนะครับ เอาไว้โขลกต่อได้เลยครับ ล่อนอีกครับ งานนี้งานละเอียดหน่อยนะคุณ ปลาป่นแบบนี้นะครับ เอาไว้โรยในน้ำพริกก็ได้ เอาไปโรยใส่ข้าวสวย เอาไปโรยในแกงเลียงก็อร่อย กลิ่นจะหอมเชียว นี่ครับ ตอนนี้จะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นขอเวลาล่อนปลาป่นสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะ เพื่อความสะดวกในการทำปลาป่นและก็ไม่เสียเวลามาก ผมก็เลยเอาตัวช่วยเป็นเครื่องปั่นที่ผมซื้อไว้ จะได้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นครับ แค่นี้เราก็จะได้ปลาป่นแล้วครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ใส่กระปุกเก็บไว้นะครับ ไว้ใช้งาน เดี๋ยวผมจะแบ่งส่วนหนึ่งไปทำน้ำพริกนะครับ เมื่อเราโขลกปลาป่นของเราเสร็จแล้ว ทีนี้ก็นำพริกแห้งมาคั่วครับ คั่วพริกแห้งให้สุกเหลืองกรอบเกรียมนิดๆ แล้วก็นำมาโขลกเตรียมไว้ครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการผสมนั้นนะครับ หอมเจียวลงไปเลยครับ โขลกหอมเจียวก่อนเลยครับ วันนี้ผมใช้หอมเจียว 200 กรัมนะครับ 2 ขีด เอาละ ทีนี้ก็ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ 200 กรัม โขลกต่อเลยครับ หอมเจียวกับกระเทียมเจียวผมใช้ของไร่ทิพย์นะครับ ของไร่ทิพย์ใช้ดีครับ ไม่เหม็นหืน แล้วก็สะดวกดีมากเลยครับ เอาละ ทีนี้ก็ลงปลาป่นได้เลยครับ 1 2 3 4 5 6 วันนี้ทำเยอะนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกที่เราคั่วไว้ 1 2 3 4 พอ ความเผ็ดนี่ปรับเพิ่มลดได้ตามพริกป่นนะครับ ชอบเผ็ดมากใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะจ๊ะคนดีคลุกเคล้าก่อน ทีนี้ก็ปรุงรสด้วยเกลือนะครับผมใช้ดอกเกลือนะ1ช้อนเกาหลีแล้วก็ตามด้วยผงนัว1ช้อนชาคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับนี่แหละครับน้ำพริกปลาป่นแบบแห้งนะเมื่อทุกอย่างเข้ากันแบบนี้นะครับก็ต้องซิมเบิ่งจากไหนเด้อครับเด้อว่าจะเป็นจังใด ดูสิดูสิ เผ็ดแล้วเผ็ดแล้วโอ้หอมกระเทียมหอมกระเทียมเจียวกับหอมเจียวมากเลยครับแล้วก็หอมปลาป่นโอ้โหคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปละลายน้ำพริกด้วยกันครับไปทีนี้เรามาละลายน้ำพริกกันครับ เติมน้ำอุ่นสักนิดนึงตามด้วยความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกนะครับความเค็มกับความนัวจากน้ำปลาร้าครับ1 2คลุกเคล้าให้เข้ากัน คุณกลิ่นหอมมากๆเลยหอมทั้งปลาร้าหอมทั้งปลาป่น แค่นี้ก็ได้แล้วครับเสร็จแล้วครับกับน้ำพริกปลาป่นครับไปกินข้าวด้วยกันดีกว่าเรียบร้อยแล้วครับกับน้ำพริกปลาย่างนะครับหรือว่าปลาป่นแบบแห้งนะกลิ่นหอมใช้ได้เลยคุณมากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้กินคนเดียวนะครับเพราะว่าวุฒิชัยติดซ้อมบอลอยู่นะฮะเดี๋ยวโรงเรียนเขาจะมีแข่งฟุตบอลครับ ความเผ็ดถึงความหอมชนะเลิศ ยอมรับกับทุกคนก็ได้นะครับว่าทำสูตรพี่สุนารีนะ <laughs> คนที่เลิฟน้ำพริกเนี่ยอย่าพลาดเชียว และน้ำพริกแห้งๆแบบนี้นะครับเก็บไว้ได้นานนะครับวันนี้ผมทำเยอะหน่อยนะเพราะว่าแบ่งกันหลายบ้าน ปลาหลด ชอบถ้าไปเจอที่ตลาดนั้นนะครับต้องอุดหนุนตลอดเลย แถวบ้านผมถือว่าเป็นของหายากนะปลาหลดเนี่ยครับ ฟิน เจริญอาหาร แล้วต้องบอกกับทุกคนนั้นนะครับสำหรับคนที่ชอบน้ำพริกแบบนี้น้ำพริกแห้งๆนะครับคุณสามารถใส่แมงดาเพิ่มได้นะย่างแมงดาหอมๆมาสับแล้วโขลกไปด้วยกัน แต่วันนี้ผมไม่มีแมงดาไง ถ้าคุณมีใส่เพิ่มได้นะฮะ เราจะได้กลิ่นของชายชั่วเลยล่ะ กลิ่น <laughs> แมงดา สตอดอง มีคลิปแล้วนะครับคุณดีสตอดองกินกับอะไรก็อร่อย เผลอแป๊บเดียวข้าวหมดครึ่งกะละมังแล้วชอบครับชอบน้ำพริก อยากทำขายเลยอะคุณ ทำขายจะมีใครซื้อไหมเนี่ย ชักคันไม้คันมืออยากจะทำขายแล้วนะ ปลากดแต่เดียว แซ่บปลากดเนี่ยไปตกมาแต่ปลาหลดเนี่ยซื้อเขา <laughs> อ่ะเต็มเต็มทางตรงไม่ต้องอ้อม อร่อย กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนวันนี้นะครับวันนี้กินข้าวคนเดียวนะครับเพราะว่าวุฒิชัยไม่ว่างส่วนคุณแม่ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับแล้วก็เมนูน้ำพริกปลาป่นแห้งๆแบบนี้คุณอยากให้ทำติดครัวไว้นะครับเก็บได้นานกินจนหมดแหละไม่เสียง่ายๆหรอก อร่อยโดยใจนะครับสำหรับคนที่เลิฟน้ำพริกนะฮะ เข้ากันงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับนายแทนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวโม่ยาวเลยนะครับสวัสดีครับ
โอ้ แซ่บเผ็ดถึงหอมปลาย่างหอมปลาร้าอร่อยได้ดังใจแน่นอนครับ อืม อืม